สวัสดีครับ คนแรกของเรา สุรเดช
เซราดุ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ
อะไรอ่ะ
คุณ
เซราดุไง
เซราดุ
เซราดุโอ้ยเปิดเหม่งด้วย
แห่
สวัสดีครับทุกคน
ไหน
อย่าลืมนะครับผมถ้าจะมาเจอกันอย่าลืมซื้อ Viva Plus นะครับผม
เออใช่อย่าลืมนะฮะวันนี้ที่กองเรากินวิว่าพลัสกันทุกคนนะฮะ
ใช่ครับ
พอขาดวิตามินดูหน้าดิหน้าใสเพราะอะไรครับกินอะไร เข้าไป
Viva Plus ครับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆคนนี้
ชื่น
สดชื่นไหม
ผิวพรรณดี
เนาะดูผิวดิ
ดูผิวดิ
<laughs> จะหนีไปไหนอ่ะ เนี่ยครับคุยพอหอมปากหอมปากหอมคอพอเนาะ เมื่อกี้เหมือนเห็นเห็นใครสักคนหนึ่งอ่านี่คนนี้ วันนี้เย็นนี้จะมีรายการคุยกับครูนะฮะก็เลย พาครูมาคุยกับกาดก่อน
อีกา
สวัสดีครับครูต้า
อะไร
ครูต้าทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ดูบท
เอ้ยใช้บทเหรอครูผมเห็นมันสีฟ้าๆนะนั่นเป็นรูปตัว F อะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เอฟสีฟ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
คืออะไรอ่ะสีฟ้าคืออะไรเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนมุกคืออะไร
ยังไงครับครูวันวันนี้วันนี้เป็นไงบ้าง ฮะ
อย่าลืมนะครับถ้าจะมาเจอกันอย่าลืมซื้อ
สีฟ้าคืออะไร
Viva Plus มาเจอกันนะครับผม
ต้องตั้งเวียพัฒข้างหน้าก่อนนะถึงจะดูรายการนี้ได้ บัสอยู่เหรอบัสอยู่ถึงเย็นเหรอ
ทำไมผมหล่อจังเลยวันนี้
เนาะ
บัส
งงเหมือนกันทำไมผมหล่อ
บัสบัสต้องไปดูทวิตเตอร์ก่อนตอนเนี้ย
ทำไมหรอครู
มีเหตุเกิดเหตุบัส
เครียดอะไรครับ
ไปดูเลย
เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
พี่มาตูมใช่ไหม
ไปดูเลย
ว้าว
เดี๋ยวเจอกันพี่มาตูม
เออ
เมื่อกี้ก็มาแกล้งผม
ได้คอนเทนต์
เออ
ได้คอนเทนต์
ตอนนี้ของหายแล้วบาสเถอะ
สุดยอดเลยผมกาดดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโหนี่เซตสามรอบแล้วเนี่ย
ขยี้ ขยี้ ขยี้อีก
นี่เซตสามรอบเนี่ยกว่าจะได้ทรงนี้อ่ะ
ไปไปคุยกับคนอื่น
ป่ะเฮ้ยเขาบอกเขาอยากเห็นดุลบาส ตอนนี้ดุลหายไปแล้วดุลเข้าฉากอยู่เฮ้ยนี่ไงดุลเข้าฉากอยู่เราวิ่งไปหาดุลกันดีกว่า
เดี๋ยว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 
อะไรหรอ
ก่อนจะไปผมมีอะไรจะบอก
มีอะไร
ตอนนี้มันยังมีพัดหยิกแก้มอยู่นะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะพัดหยิกแก้มหยิกนี้
หืม คืออะไรพัดจิกแก้มโอ๊ย หน้าแต่งสี่รอบมั้ยเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ยจะหลับอยู่แล้วครับผม
โอ้โหทำไมวันนี้ดุลหลอกเลยฮะอ๋อผมใส่ฟิลเตอร์โทษทีเดี๋ยวเอาออกก่อน ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยดุลกินวีว่าอยู่กินวีว่าอยู่
เตรียม อะไรนะ
ดื่มวีว่าอยู่
ดื่มวีว่าอยู่เหรอ วีว่าดื่มไปแล้วตอนนี้จะเข้าฉากแล้วเนี่ย
อ๋อ ใช่หรอทีนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อืม ก็
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไง
วันนี้ก็ง่วงนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็บรรยากาศ
ง่วงเหรอได้ข่าวเรามาเที่ยงนะทำไมเราง่วงอ่ะ
สลึมสลือมากๆไม่เข้าใจเหมือนกัน
เรามาเที่ยงอ่ะ
เราใส่มาเช้าหลายวันเนี่ยปกติมาเช้าไง
อ๋อ
อืม
คุยทักทายกับแฟนๆวีว่าพัทหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่มีคนบอก เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านส่งมาบอกว่า ทำไมพี่ดุลหล่อจังเลยคะกินอะไรเข้าไป เนี่ย เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านส่งมาพี่ทำไมพี่ดุลหล่อจังเลยกินอะไรเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้
ไหน อ๋อกินวีว่าพัทไงครับ
โอ้โหเฉียบ เก็บเสียงนะทุกคน
ไหน
เบาๆไม่อยู่ในมือ
คนที่ดูอยู่นี่เนี่ยใครใครได้ ไหนคนที่อยู่อยู่ไหนมีใครได้พัดหยิกแก้มไปบ้างหรือยังครับ
ใกล้ไปใกล้ไป
ไหนมีใครได้พัดไปยังครับผม น่ารักไหม
พักหยิกแก้มยังมีแจกนะ
ตอนนี้ยังมีแจกอยู่นะครับทีมงานฝากบอกมานะครับผม
พัดหยิกแก้มนะฮะตอนนี้ยังมีแจกอยู่นะ เฮ้ย ให้กำลังใจพี่เขากันหน่อยโอ้โอ้โอ้นี่พัดหยิกหูปะเนี่ย
ครับผมสำหรับสำหรับใครที่อยากมาเจอนะครับก็อย่าลืมไปซื้อ Viva Plus นะครับแล้วก็มาเจอกันเร็วๆนี้นะครับที่งานแฟนมีตนะครับผม
Double Couple Fan Meet สิบเดือนสิบ
ครับผมวันที่สิบเดือนสิบนะอย่าลืมนะ
วันที่สิบเดือนสิบ
ใครอยากมาเจอดุนบาสคิมคอมนะครับวันที่สิบเดือนสิบอย่าลืมมาเจอกันนะครับผม
ไม่รู้ว่า น้องกาดนี่จะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
น้องกาก็ต้อง
ผ่านวันนี้ไปก็เนี่ยแหละสองร้อยกว่าคนตรงนี้ก็ช่วยๆกันเนาะ เผื่อน้องกาดจะได้ไปแจมกับเขาบ้างเนาะถึงเราจะไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
มีมี เนี่ยดุลต้องทำสมาธิหรือเปล่าตอนนี้ นี่รู้ป่ะผมขึ้นมาแปดชั้นเลยนะคุณดุลเพื่อมาหาคุณ
ขึ้นมาเพื่อหาผมโอ้โห
เออโอ้ยผมขาผมไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณมากฮะนั่งเปล่า
ฮะ
นั่งดีกว่า
เออนั่งคุยกันดีกว่าโอ้
ก็ตอนนี้ก็ว่างๆนะฮะระหว่างรอเข้าซีน
นี่นะ เขาบอกให้เก็บเสียง
พูดเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะว่า
ใช่
เขาถ่ายกันอยู่หน้าหน้าห้องเลย ได้ยินนั้นเปล่า
แล้วกาจะคู่กับใครคะถ้าไปงาน
ฮะ
กาจะคู่กับใครคะ
ถ้าไปงานกาจะคู่กับใคร คงคงต้องคู่กับตัวเองแล้วล่ะเพราะไม่มีคู่
แต่คู่กับ
เนาะน่าสงสาร
ฮาจี้ก็ไม่เลวนะ
คนนี้เซเลบนะเซเลบ
คนนี้เซเลบนะครับคนนี้
เซเลบนะฮะ
คนนี้คนดังแถวของ ของของบ้านเรานะฮะ
ใช่ฮะ รู้สึกคอแห้งจังเลยพี่ฮาจี้ลงลงไปชั้นหนึ่งหยิบวีว่าขึ้นมาให้ถึงอีก
อะไร แล้วทำไมกาถึงนั่งอยู่
คอแห้ง
ติดแบรนด์นะคะ
ใจเย็นนะฮะติดแบรนด์นะฮะติดแบรนด์นะฮะ
อ๋อลืม
พี่จูเหรอพี่กาพี่จูเขาจะมากับผมหรือเปล่า เสียงสามารถกับกับตนกับตนคืออะไรอ่ะ
ดุลเห็น food support บาสยังคะเห็นเห็น
เด็กดีไปไหนแล้ว
food support ดุลบาสยังคะ
เห็นแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับ food support วันนี้
จูกะ ไม่แน่นะทุกคนพิมพ์คำว่าจูกะเข้ามาเยอะ เพื่อจะได้ให้ผมได้ไปเจอกันกับทุกคน ตอนนี้ห้องนี้กำลังวุ่นวายมากๆนะฮะ พูดเสียงดังไม่ได้ด้วย
เป็นไรปะวะ
พอแล้วพอแล้ว
เอบีไปแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนหมอปลามาแล้ว หมอปลาลวีมาแล้วนะฮะแต่ เสียใจด้วยจริงๆนะฮะว่าเราไม่สามารถให้ดูหน้าหมอปลาได้ เสียดายแทนทุกคนจังเลยไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆของหมอปลา
เสียงสามารถกัปตันลูกหิน
น้องเด็กดีไปไหนน้องเด็กดีรอเข้าซีนอยู่ครับผมน่าจะซีนถัดจากผมเสร็จนะครับ
จะตัดของ อืมแต่ตอนนี้หมอปลามาแล้วนะ มาแล้ว แต่เสียดายทุกคนไม่ได้เห็น
นั่นไง
อยู่หลังกล้องนะฮะ
อืม อยู่หลังกล้องแบบให้ดูไม่ได้จริงๆนะทุกคน เป็นความลับระดับประเทศ
กาดอย่าปั่น
มีแต่คนถามว่าใครใครใครมันบอกไม่ได้มันบอกไม่ได้ เอ้าเขาไล่ผมแล้ว เขาไล่ผมแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเห็นหมอปลาไม่ได้ เฮ้ยคุณลุงโมลิ คุณลุงโมลิครับตอนนี้มันย้อนแสงอ่ะคุณลุงโมลิดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้ได้อยู่ ตอนนี้ผมเป็นโคนันและนี่คือคุณลุงโมลิของผมเอง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวอะไร
นั่นคือหมอปลาอยู่นี่แล้วแต่ทุกคนไม่ได้เห็น <laughs> อ้าวไม่ได้ไปตามหานายพรานอยู่หรอเออตามหานายพรานนี่คือหมออะไรนะ <laughs> กอดหรือเปล่าอืม ไม่บอกนะไม่บอกไม่บอกไม่บอก โหหัวที่ช่างนี่ช่างผมผมเซ็ตผมให้ผมสามรอบเลยนะ
ใช่
ตอนนี้คือแตกแรง
แถม นี่เห็นโบใช่ไหมฮะอือหือมีปลอกคอด้วยวันนี้ <laughs> ปลอกคอชื่อกาดใช่ไหมไหนดูสิ
หรือ <laughs> นี่แหละปากดี
มีปลอกคอด้วย
เนี่ยนะอยู่นอกกล้องไม่พูดสักคำ ใบ้หน่อยได้ไหมว่าใครเป็นหมอปลาบอกไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะไปละ
อย่างปันนะลูก หืม
อยู่ค้าง
อ้าว ดูดิมีแต่คนไล่ผม โอ้เก็บเสียงเก็บเสียงตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูไม่ได้อย่างเดียวนะ ตอนนี้พูดดังไม่ได้นะครับ ไม่มีใครอยู่ ตอนนี้กำลังถ่ายทำกันผมพูดดังไม่ได้ หมอปลาไปทุบ ว่าไงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวต้องไปละ
เอาหน่อย
ครับผมอุ้ยหามุมกัน ยังไงดีโอเค ก็เดี๋ยวดุนต้องไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเรียกไปถ่ายแล้ว ยังไงก็อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะครับที่งาน Double Double Couple Fan Meet นะครับ วันที่สิบเดือนสิบนี้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับพัดอีกแก้มก็ยังมีแจกอยู่นะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับใน Lazada ครับผมโอเค ฝากต่อด้วย บ๊ายบาย